สวัสดีครับ สบายดีสวัสดีพี่น้อง อ่าสองพังลาวไทยครับ มาผมมาพอกับบ่าวนุครับพี่น้องครับ มื้อนี้เนาะครับพี่น้องเราก็ยังอยู่กับอ่าเรื่องราวของพระสงฆ์เนาะพี่น้องที่ไป เว้าเนาะพี่น้องซึ่งมาเหยียบ อ่าแรงงานลาวเนาะพี่น้องเนาะ ก็คือแบบมันบ่แม่นกิจของสงฆ์เนาะพี่น้องถ้าเว้าเรื่องวินัยเนาะ พระสงฆ์บ่มีสิทธิ์ที่แบบจะมาเว้าเรื่องภายนอกแบบนี้นะพี่น้องเว้าเรื่องการหาอยู่หากินของ อ่าญาติโยมเนาะพี่น้องเนาะก็คือเรื่องที่เพิ่นได้เว้า อ่าเว้าว่าแรงงานลาวเนาะพี่น้อง ไปเฮ็ดเวียกอยู่ไทยเนาะพี่น้องไปถ้าไปเป็นอ่า ไปเป็นเจ้าของกิจการเนาะพี่น้อง ก็คือสิรวยเนาะพี่น้องแต่อันนี้ไปเป็นเป็นว่าไปเป็นทาสไปเป็น อ่าคนใช้หรือว่า ไปรับจ้างอะไรพี่น้องใส่คำว่าแต่เพิ่นใส่ที่คำว่าทาสพี่น้องมันก็เลยแบบ บ่เป็นตาพังเนาะพี่น้องเนาะ คำว่าทาสคือแบบ มันใส่ในในยุคก่อนเนาะพี่น้องยุคสมัยเก่าแล้ว นี่ก็คือแบบเออเราไปเป็นแรงงานมาคำว่าเป็นแรงงานเนาะพี่น้องเนาะ เป็นแรงงานไปทำงานหาเงินพี่น้อง อ่าเอาเหือแห้ง อ่าแลกกับอ่าเงินค้ำเนาะพี่น้องเนาะก็คือเราไปเฮ็ดเวียกให้เพิ่นแล้วก็ได้เงินอันนี้พี่น้อง ก็ใส่คำว่าไปหาเงินซะพี่น้องมันจั่งสุภาพแหน่เนาะ ถ้าว่าใส่คำว่าทาสคือพระสงฆ์เพิ่นใส่ก็มันบ่เหมาะสมพี่น้องมันเป็นคำที่แบบบ่บ่เหมาะสมเนาะพี่น้องเนาะเพราะว่าประเทศไทยนี่เพิ่นเพิ่นว่าบ่ให้บ่อยากให้ใส่คำว่าทาสแล้วพี่น้องเพิ่นใส่ คำว่าแรงงานเนาะพี่น้องเนาะเพราะว่าคำว่าทาสมัน มันเป็นคำที่แบบบ่ค่อย อ่าบ่ค่อยม่วนพี่น้องประมาณนี้เนาะ ก็คือมื้อนี้ครับพี่น้องมื้อนี้บ่าวนุก็ยังมานำเสนอพี่น้องเกี่ยวกับ อ่าที่พระสงฆ์เพิ่นเว้าเนาะพี่น้องว่า คนลาวไปทำงานอยู่ประเทศไทย สิไปเฮ็ดอ่าเวียกสิบปียี่สิบปีเนาะพี่น้องก็บ่บ่รวยเนาะพี่น้องเนาะส่ำว่าได้แต่พอกินพอใช้อันนี้ในมุมของครูบาเนาะพี่น้องเนาะในมุมของพระสงฆ์เพิ่นเว้าจั่งซั้น อ่า ถ้าเว้าจั่งซั้นแล้วพี่น้องบ่รู้ว่ามันมันควรบ่เนาะเป็นจั่งใด ถ้าให้ตอบตรงๆว่าบ่ควรแท้พี่น้องเอ้ยบ่ควรเว้า เพราะว่า อ่าเราอยู่ในพระสงฆ์เนาะพี่น้องอยู่ในเพศสมณะพี่น้องอยู่ในเพศที่แบบค่อนข้างว่าคนจะแนมหลายเพราะว่า อ่าเราอยู่ในศีลกินในธรรมพี่น้องก็คือแบบเรารับ เงินรับคำรับอันนั้นปัจจุปัจจัยข้าวน้ำซ้ำปลาจากญาติโยมพี่น้องเป็นคนอุปถัมภ์ค้ำชูเนาะ ตัวอย่างว่าอ่าถ้าญาติโยมบ่ไปหาเงินเนาะพี่น้องบ่ไปหาบ่ไปทำมาหากินแล้วสิเอา เอาปัจจัยอยู่ไสล่ะพี่น้องมา ซื้อ มาซื้อข้าวน้ำซ้ำปลาถวายพระสงฆ์ ถวายครูบาอาจารย์เนาะพี่น้องถ้าบ่ไปหาเงินหาคำเนาะก็คือในเชิงของครูบานี่เพิ่นได้เว้าไปครับพี่น้องว่า อ่าไปเฮ็ดเวียกสิบปียี่สิบปีก็บ่รวยถ้าว่าบ่ไปเฮ็ดเวียกอยู่ไทยพี่น้องสิเอาเงินอยู่ไสมาช่วยสร้างบ้านสร้างเรือนอ่ามาช่วยพัฒนาประเทศเนาะพี่น้อง ถ้าว่ามีเงินหลายเนาะพี่น้องก็มาช่วย สร้างวัดสร้างวาเนาะอันนี้ก็ อ่า หรือว่าครูบาบ่มักเงินบาทอ่าครูบาบ่มักเงินบาทเนาะพี่น้องสมมุติว่าเอาเอาเงินบาทไปถวายนี่อย่าเอาเด้อเนาะเพราะว่าเอา บ่มักไปให้บ่ให้ไปเฮ็ดเวียกอยู่ไทยสิไปเฮ็ดเวียกอยู่ไสพี่น้องเพราะว่า ประเทศไทยคือหนึ่งทางเลือก ดีที่สุดสำหรับคนลาวเนาะพี่น้องเพราะว่าบางคนนี่ก็ อ่าเขาเจ้าค่อนข้างว่าประสบความสำเร็จพี่น้องในการเฮ็ดเวียก อยู่ฝั่งไทยก็หลาย ได้มีบ้านมีรถมีรางเนาะพี่น้อง หลายๆอย่างที่ได้จากประเทศไทยพี่น้องมี อ่าธุรกิจพี่น้องไปสร้างบ้านสร้างเรือนหรือว่า อ่ามีเงินเป็นก้อนเนาะพี่น้องมา ตั้งโตพี่น้องมาตั้งโตเฮ็ดธุรกิจของตัวเองเนาะพี่น้องก็ได้หลายอย่าง ที่คนลาวเราประสบผลสำเร็จพี่น้อง ก็คือพระสงฆ์เพิ่นได้เว้าเนาะพี่น้องแบบ เพิ่นว่ามันบ่ มันแบบบ่บ่เป็นตาเบ้าเนาะพี่น้องบ่ แบบบ่เป็นตาเบ้าเลยสำหรับเรื่องของภายนอกที่แบบจั่งซี้นะพี่น้อง อยู่ในศีลกินในธรรมก็ดีเนาะพี่น้องเป็นหยังคือต้องมาเว้าแบบนี้ อันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งเนาะพี่น้องที่บ่าวนุจะมาเว้าเนาะพี่น้องแต่ว่า คลิปนี้พี่น้องบ่าวนุอยากเสนอเกี่ยวกับ อ่าผลงานของคนลาวพี่น้องที่ไปเฮ็ดเวียกอยู่ประเทศไทย ว่าเขาเจ้า อ่าประสบผลสำเร็จส่ำใดพี่น้องก็คือแบบบ่รวยเนาะพี่น้องเนาะบ่ถึงขั้นรวยแบบมหาศาลแบบแต่ว่า มันก็อ่า ได้ลืมตาอ้าปากได้ได้ ได้แบบ อ่าประสบผลสำเร็จพี่น้องในการที่แบบสร้างครอบครัวก็คือได้มีรถเนาะพี่น้องมีรถมีบ้านมีเงินเก็บอันนี้ก็เป็น อ่าการประสบผลสำเร็จพี่น้องในการสร้างครอบครัวเนาะเพราะว่าคนสร้างครอบครัวก็ ก็คือต้องอ่ามีรถพี่น้อง หลักๆก็มีบ้านเนาะพี่น้องมีบ้านมีรถ แล้วก็มีเงินเก็บจักเล็กจักน้อยเนาะพี่น้องพอได้สร้างอาชีพของตัวเองก็คือมื้อนี้พี่น้องบ่าวนุอยากมาเปิดให้ ทางครูบาเนาะได้เห็นว่า อ่าแรงงานลาวเนาะเพิ่นไปเฮ็ดเวียกอยู่ไทยเพิ่น ประสบผลสำเร็จหลายคนเลยพี่น้องบ่แม่นสิว่า อ่าผู้เดียวเนาะหลายคนนะพี่น้องหลายอีหลีแต่ว่า บางคนมันก็บ่ได้ออกสื่อแต่มื้อนี้เนาะพี่น้องบ่าวนุจะพาไปเบิ่ง อ่าผู้สาวลาวที่เอื้อย เอื้อยนางเนาะพี่น้องเนาะคลิปของเอื้อยนางเพิ่นไปสัมภาษณ์คนลาวที่ไปเฮ็ดเวียกอยู่ไทยนั่นเองพี่น้องเพิ่น อ่าสร้างบ้านสร้างเรือนหลังใหญ่อลังการเนาะพี่น้องเดี๋ยวมื้อนี้บ่าวนุจะพาไปเบิ่งพี่น้องคลิปนี้เนาะอยากให้พี่น้องฝั่งไทยเราเห็นนำกันหรือว่าอยากให้ครูบานั่นแหละพี่น้องได้เปิดหูเปิดตาเบิ่งว่า อ่าอย่าเว้าซุ่มสี่ซุ่มห้าเนาะพี่น้องเนาะ เพราะคนไทยหลายๆอันนั้นคนลาวหลายๆคนประสบผลสำเร็จ ที่ไปเฮ็ดเวียกอยู่ไทยนั่นหลายแล้วก็บ่าวนุฟันธงมาหลายพี่น้องหลายแรงเดี๋ยวมื้อนี้สิพาไปเบิ่งพี่น้อง โอเคพี่น้องไปติดตามเบิ่งนำกันเนาะพี่น้องเนาะ
แล้วที่สำคัญได้รถนำอีกแหละ <laughs> รถใหญ่นำอีก แต่ว่ารถนี่เฮาก็บ่ฮู้ว่ามาจากน้ำพักน้ำแห้งบ่หรือว่าจังใดเนาะเพิ่นไปทำงานอยู่พุ่นแบบว่า เฮ็ดงานจักชั่วโมงจังซี่นะจังแบบว่า สำเร็จได้แบบว่า ถ้าค่อยได้ซ้ำนี่ก็คือสิดีใจแห้งเนาะอ่ะ
แม่น
หาผัวใหม่อีกจักคนบ่มาซอยกัน <laughs> ก็หมายหาเงินได้สิได้
ให้ ให้ให้ได้ดีกว่าคนนี้ไปก่อน
มาตู้
เพิ่นอยู่ว่ามื้อนี้นัดกับเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะวันที่ห้า
สาวเบื้อง นี่ สบายดี
สบายดีสบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้องสบายดี เอฟ ซี ไอ้นางเลยกับมาเมก
สบายดี
เอาเอาเส้นกันมาเส้นกันมา
เออนี่ก็คือบ่าวตู่เจ้าของเฮือนนั่นเองนะพี่น้อง
เออ
อันนี้บรรยากาศเฮือนเพิ่น
เอาสบายสบายดีก่อนเลยสบายดีสบายดีเออ
อ่ะสบายดี นี่นี่ลูกสาวซื้อยังไงเด้
คนละ
พอละพอละอ่ะถามก่อนเลยบ่า ประตูทางเขานี่ รู้ละอลังการแห้ง
แม่นมือที่มาถ่ายคลิปกับผู้ที่เห็นนี่แหละเนาะ
อืมไม่อีทั้งนี่เลยบ่าวตู่
อาจจะเป็นใบสักใบสัก
ไม่ซักเนาะ
เนี่ย
แพงบอแบบทั้งบานทั้งแบบกระจงกระจกติดบ่นี่ราคาเท่าไหร่
อ่าประมาณ สองหมื่นเนาะ
สองหมื่นบาท
ประมาณสองสองหมื่นในบ้านเฮาสองหมื่นเนาะ
แต่ประตูนี่ก็สองหมื่นบาทแหละเดี๋ยวนั้นเด็กข้างเทิงค่ะ
อันนี้บอกมันมันเป็นตีรอบมาทั้งในเลยมันอันนี้เป็นใบสักคือกัน
ไม่ซัก
เป็นไม้ซัก
ใบสักแม่น
โอ้
ที่เพดานเนาะพี่น้องเนาะนี่พ่อแม่เคยถ่ายให้เบิ่งในเทื่อนึงก็ถือว่าถ่ายให้เบิ่งอีก
อ่าเพราะว่ามื้อนั้นเจ้าของบ้านเพิ่น
มาอยู่
อยู่ <laughs> แต่ว่าสนหลายแหละกะ
อ ยู่
เออ
บ่จักว่าใหม่อีสังเนาะ
อ๋อ
มื้อนี้ก็มาแบบว่าให้เพิ่นพาเบิ่งเฮือนทุกซอกทุกมุมเนาะ เออ <laughs> เพื่อหยังคลิปนี้ก็เพื่อแบบว่าเป็นแรงบันดาลใจให้กับไผหลายๆคนที่แบบว่ากำลังท้อถอยแล้วก็สู้กับการกับงานเนาะสู้พี่น้องถ้าบ่ถ้าบ่สู้นี่เฮาคือสิบ่มีมื้อนี้เด้อเนาะ
หอยบ่มีมื้อนี้ได้กันบ่สู้
สู้สู้สู้คือสิสู้หลายปีเด้อเนาะ
โอ้สู้หลายดี แต่ว่าเฮ็ดบ้านหลังนี้ก็ประมาณสามปีปลาย
สามปีปลายมั้ง
แม่น สามปีปลาย
สามปีปลายตั้งแต่เฮ็ดเสาจนหอดเซ็ตแม่นสามปีปลายเนาะ
ก็ประมาณนั้น
อืมไปค่ะไปข้างในปะ
เอาเชิญเลย
เชิญ
เชิญที่ทุกท่าน
เอาเขามาบ้านมาพี่น้อง
เชิญเลย
นี่ซอเฟืองสบายดี
เอ๊ะ
นี่ก็คือ น้องเฟืองเนาะนี่แหละเมียบาวตู <laughs> เจ้าของเพื่อนอีกผู้หนึ่งล้ำงามล้ำนี่เนาะพี่น้อง อายุเท่าไหร่เนี่ย
เศร้าหกปี
อายุเศร้าหกคนลูกเลยข่อย <laughs> ผู้นี้ได้บอกอายุนะ
ยี่สิบแปดจิเขายี่สิบเก้า
เออ
ถือว่ายังน้อย
เดี๋ยวยังหน่อย
ถือว่าอายุยังน้อย
แต่ประสบผลสำเร็จไว้พี่น้อง
แมน
แต่สะพอหอยก็ประมาณกับสิบหกปีนะ
โอ้สิบหกปี
สิบหกปีได้ อันนี้ไปประมาณ
ห้าหกปี
ห้าหกปีเลยเนาะ
แต่งงานแต่งงานกันแล้วว่าจังได้ไป
แต่งงานกันเดี๋ยวก็อยู่นี่ประมาณสามเดือนไป
โอ้ เห็นกันอยู่บ้านหรือว่าเห็นกันอยู่
โอ้ยบ่อยบ่เลย
เห็นกันอยู่ไส
ไปอยู่พุ่นคนอยู่ผี
เล่นกันทางเฟซ
เห็นกันทั้งเพจ
โอ้
คุยกันเดือนเดียว
เห็นกันทั้งเฟซเอ่อกับผู้ชายกับปิ๊งผู้หญิงเลย
อ๋อไอ้คนเสียคนที่คุยไหลไม่เรื่องง่าย
แม่แน่นอนแบบเพิ่นบ่ค่อยได้
เออ อืม
ไปไสมาไสได้บ่ได้โลโลเด้ๆเลยก็สิเว้าแล้ว
ข้อยก็บ่ได้ไปไสก็เฮ็ดแต่งานอยู่ก็ดี
อืม เอาเอากันมาได้ประมาณห้าปีเนาะแล้วก็มีพยานหักคนหนึ่งอืม ก่อนจะเข้าไปสัมผัสให้ให้ให้เพิ่นแบบว่าพาส้มเพื่อนแล้วเนาะ
อ่า
เพื่อนหลังนี้แบบว่าไผไผออกแบบให้คือแบบ มันอลังอีดี
เบิ่งแม่ รูปแบบเขาเนี่ยเบิ่งในอันนั้นนะอินเทอร์เน็ต ที่นี่เพิ่นเห็นเพิ่นก็เลย
เบิ่งในแบบแล้วก็เพิ่มเติม
แบบ ที่จริงมันบ่ใหญ่ปานนี้หรอกอันนี้บอกให้เขาเห็นใหญ่นะมันก็เลยกลายเป็นว่าใหญ่ใหญ่อีหลี
เอ้ยก็ดีดีดีจ้ะโอ้ย
บ่ตอนตอนนั้นเฮาคิดว่า เฮาเฮ็ดหลังใหญ่ขนาดนี้เฮาเฮาคิดว่าเฮาสิเฮ็ดแล้วบ่หรือว่าเฮาเฮาฮู้ได้ได้ของเฮาอยู่แล้วว่าเออจังได๋มันต้องแล้วจังซี่บ่
แม่นจังซั่นตั่ว
ฝันให้
เพราะว่า
ใหญ่
เออ
ไปให้ฮอดนี่ก็คือไปฮอดแล้วเนาะพี่น้อง
แม่นแม่น แม่นคือ
เออ
ความฝันแต่น้อยๆเห็นบ้านเขาโอ้ยหลังบักใหญ่สิโอ้ยบ่มีปัญญาดอกความคิดนั้นเจ้าของเฮ็ดจั่งใดสิได้บ้านคือเขาจั่งซี้นะก็คิดหลายเดะก็เลยก็สู้
อืม
<laughs> ก็เลยว่าไปเรื่อยๆนะหาไปเรื่อยๆคือสิมีเองอะนะตามความสู้
เฉพาะคันสิเว้าแล้ว ตอนก่อนจะมาแต่งงานนี่ก็เก็บเงินมาก่อนหน้านั้นแล้วบ่แต่ว่า
บ่ อันนั้นเงิน
เอาเผา
เงินให้พ่อให้แม่บ่
อันนั้นก็เฮ็ดบ้านให้พ่อให้แม่ต่างหากเด้
โอ
พ่อเฮ็ดให้พ่อให้แม่ต่างหาก
้ พี่น้อง บอกง่ายๆคือเป็นลูกกตัญญูเนาะชีวิตก็เลยส่งผลให้ได้ดี
เออ ก็เฮ็ดให้พ่อให้แม่แล้วก็เอาเงินให้พ่อให้แม่ประมาณสองแสนนี่ฝากธนาคาร
อืมตอนนี้นี่นะ
ก่อนก่อนสิเอาเมียก่อนสิมาเอาเมียเดะ
ก่อนสิเอาเมีย เบิ่งเอาเด้อผู้ชายทั้งหลาย
เพราะว่าข้อยเป็นคนบ่กินเหล้าบ่สูบยาเดะบ่
อืม
บ่เล่นบ่เที่ยว
ก็คือแบบ
บ่มักไปทางนั้น
ครบทุกอย่างเนาะคันคันเป็นคนกินเหล้าสูบยานี่ก็
แม่น คือสิบ่ไหลปานนี้
บ่ได้ขนาดนี้เด้เพราะว่ามันเป็นสิ่งที่ว่า
แม่น
ต้องใช้เงินเนาะของพวกนั้นว่าซั่นซะ
แม่นแม่น ก็คือความความใฝ่ฝันแต่น้อยก็เห็นเขาเฮ็ดบ้านหลังใหญ่ๆมีรถมีลาก็อยากมีนำเขาหั้นน่ะก็ความอดทนเนาะเราเฮ็ดให้เราเราอยากได้คือเขาน่ะก็ต้องเฮ็ดทุกอย่างเอาเพื่ออยากมีคือเขา
แม่นบ้านประตูนี่ก็ใหม่อีจังเลยเนี่ย
ไม่แดง
ไม้แดง
ไม่แดงแต่ว่าเข้ามาท่าเป็นสีขาวเนาะ
ทาสีขาวที่จริงว่าสิเฮ็ดแบบนั้นแต่บ่มักอยากให้ทาสีขาว
บ้านบ้านบ้านเท่าไหร่เนี่ยบ้านหนึ่ง
ล้านล้านแปด
ด้านแปด
แดง ประมาณพันกว่าบาทเนาะ
ด้าน แปดแสนกีบคิดเป็นเงินไทยก็ประมาณ
พันกว่า
เออ
ถึงบ่
หาแสนพันหนึ่งก็สองหลักสองสองพันป่ายพุ่นเลยเนาะ
เออ สองพันปลายเลยเหรอ
สามพันพุ่นที่เนาะเมืองเนาะ
เออ
สามพันป่ายแหล้วคันสีเบาแล้วบ้านนี้
สามพันปลายแม่นๆสามพันปลาย
เป็นไม้แดงพี่น้องแต่ว่าเพื่อนเพิ่นนี่ออกแบบได้ทันสมัยหรูหราเนาะแต่ว่าใส่ใหม่คือเก่าคือคือกันกับเพื่อนคนทั่วไปนี่แหละแต่ว่าเพิ่นออกแบบแบบว่าหรูอะนะ
ที่จริงบ่ได้
<laughs> เป็นเพื่อนสมัยใหม่
บ่ได้ให้แบบหาช่างมาออกแบบเดะเอาออกแบบเองเด้
แม่ออกแบบเองบ่เนี่ย
เออออกแบบเองเลยเด้เบิ่งเขาในมีอินเทอร์เน็ตก็มาออกแบบนะฮะ
โอ้
ที่จริงคันธรรมดาเขาสิให้จ้างคนมาให้ออกแบบออกแบบแม่นบ่อันนี้ออกแบบคิดเองเด้นะคิดเอง
แม่นมันต้องมีค่าจ้าง
โอ้
เด้ตัวนี้แล้วก็ให้ช่างเขาแนะนำแหน่จักหน่อยก็เลยว่า
ยังยังสิใส่กันขโมยอยู่บ่เนี่ย
ใส่ใส่
โอ้ยังสิใส่ท่อเนาะ
ก็สิใส่อยู่
บ้านประตูนี่มีจักบานของเอี่ยมหันหันกระสองหนึงเนาะอ่ะ
แม่น
หันสองหนึง
นี่สองหนึ่งพี่น้องเนี่ย
เก่าเก่าเก่าโปงเอี่ยม
เก้าปอง แม่น
เพื่อนหลังนี่อะง่ายขนาดนี้กว้างเท่าไหร่ จักเมตร
คิดไว้ห้องห้องละสี่เมตร
ห้องหนึ่งแปดเออสี่คูณสี่ห้องละสี่คูณสี่
ห้องละสี่เมตรเอาตีไปเลยห้องละสี่เมตร
สี่สี่ สี่สี่
สี่สี่สิบหก
สี่หก
เออ
เออความกว้างนี่ก็ประมาณสี่หกเนาะ
เออ
เจ้าของบ้านเบาๆเราค่อยคิดเอา <laughs>
อืม
ความกว้างสี่หกเมตรแต่ความยาวเด้
ความยาว
ประมาณกันเลยประมาณ
อืม
อ่าพี่น้องก็ได้เบิ่งคลิป อ่าแรงงานลาวพี่น้องไปเฮ็ดเวียกอยู่ไทย โอ้พี่น้องสร้างบ้านหลังบักใหญ่มันพี่น้องเอ้ย น้ำพักน้ำแรงเนาะพี่น้องการเก็บออมเพียงแต่ สามปีพี่น้องสามารถสร้างเรือนได้ส่ำนี้ ป๊าดพี่น้องเอ้ย ขอชื่นชมอ้ายเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะเพิ่นก็ อ่าเพิ่นก็บ่ค่อยอันนั้นเพิ่นบอกว่าบ่ค่อยกินเหล้ากินเบียร์พี่น้องนี่แหละพี่น้องก็ เฮ็ดให้เห็นแหละพี่น้องว่าประเทศไทยเนาะพี่น้องเป็นบ่อนที่แบบให้คนลาวพี่น้องได้ ลืมตาอ้าปากได้เนาะพี่น้องเนาะ ตรงกันข้ามกับครูบาที่เพิ่นได้เว้านั่นแหละพี่น้องพระสงฆ์รูปนี้เนาะพี่พี่น้องที่เพิ่นได้เว้าว่า ไปเฮ็ดเวียกอยู่ไทยไปเป็นทาสเนาะพี่น้อง ไปสิบปียี่สิบปีร้อยปีก็บ่มีเงินบ่รวย นั่นนี่เนาะพี่น้อง นี่แหละเราเห็นเลยพี่น้องบ่รวยก็แบบ ประมาณนี้แหละพี่น้อง มีรถมีเรือน มีเงินเก็บ ส่ำนี้ก็ อ่าบ่ถึงขั้นรวยพี่น้องส่ำนี้ก็ถือว่า อ่าโอเคแล้วพี่น้องครอบครัวมีอยู่มีกินแล้วได้แล้วส่ำนี้เนาะ อ่าอยากให้ครูบาได้เบิ่งคลิปนี้เนาะครูบาเป็นจั่งใดเป็นหยังเจ้าคือ <laughs> บ่อยู่ส่วนเจ้าเนาะพี่น้องเนาะเป็นพระสงฆ์ อ่าเป็นพระสงฆ์บ่อยู่ในโลกของตัวเองพี่น้องอยากออกมา ให้ชาวบ้านติเตียน นี่แหละพี่น้องเอ้ย แบบว่า อ่าได้กินข้าวฟรีได้อยู่บ่อนฟรีพี่น้องน้ำในฟืนไฟฟรี บ่อันนั้น มีความคิดเนาะพี่น้องเนาะบ่บ่ บ่คิดเนาะพี่น้องว่าญาติโยมเขาจะอุปถัมภ์ หลายๆคนก็แม่นบางคนก็ไปเฮ็ดเวียกอยู่ไทยมาแล้วเออมีเงินหลายก็คือบ่โนเว้านะพี่น้องอยากมาเฮ็ดบ่เฮ็ดบุญประมาณนี้เนาะพี่น้อง อ่าอยากมาเฮ็ดบุญ ก็ อ่าบางคนก็ได้น้ำพักน้ำแรงมาจากประเทศไทยพี่น้องมาช่วยเหลือสร้างวัดวาอารามนั่นแหละเป็นหยังจึงครูบา จั่งว่าไปเว้าทางด้านลบเนาะพี่น้องบอกให้แรงงานลาวว่าเป็นทาสเป็นหยังโอ้ เอาละครับพี่น้องประมาณนี้เนาะพี่น้องบ่าวนุก็อยากมาเปิดหูเปิดตาพระสงฆ์อยู่ลาวนะพี่น้องที่แบบมีอ่าความคิดที่แบบ มีความคิดที่แบบบ่เป็นตาแบบ อ่าว่าง่ายๆว่า มีความคิดที่แปลกหมู่เนาะพี่น้องเนาะบ่มีความคิดที่แบบก้าวไกลมีความคิดที่แปลกหมู่เพราะว่า บ่เห็นแบบอ่า หลายๆคนที่เพิ่นประสบผลสำเร็จพี่น้องก็คือเบิ่ง อ่าเอื้อยอ้ายที่สองคนนะพี่น้องอายุยังเพียงแต่ อ่าผู้ชายก็ยี่สิบแปดปี ผู้หญิงก็ยี่สิบหกปีเนาะพี่น้องก็เป็นรุ่นเอื้อยจักหน่อยแต่เขาเจ้าประสบผลสำเร็จไวอีหลีพี่น้องอายุเพียงแต่ยี่สิบปลายปี มีรถมีบ้านโอ้อันนี้น่าน่าชื่นชมหลายพี่น้องน่าชื่นชมทั้งสองผัวเมียที่เขาเจ้า อ่าเก็บออม ได้รถได้เรือนพี่น้องโอ้อันนี้ขอชื่นชมอีหลีเนาะพี่น้องเนาะขอชื่นชมที่แบบ ก็ ขอชื่นชมพี่น้องแล้วก็ขอบคุณประเทศไทยนำเนาะพี่น้องที่ให้ อ่าที่ให้ ความเป็นอยู่ที่ดีของคนลาวเนาะพี่น้อง คือได้มีบ้านมีรถเนาะพี่น้องมีเงินเก็บส่วนหนึ่งเนาะอันนี้ก็แม่นได้มาจากน้ำพักน้ำแรงจากประเทศไทยพี่น้อง เอาพี่น้องก็ประมาณนี้ครับพี่น้องมื้อนี้บ่าวนุก็มาเปิดหูเปิดตาให้ครูบาเนาะพี่น้องพระสงฆ์ทางภาคลาวได้เห็นคลิปนี้ว่า คนไทยอันนั้นว่าคนลาว ไปเฮ็ดเวียกอยู่ไทยนั่น เป็นจั่งใดมีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นส่ำใดเนาะพี่น้อง ประมาณนี้ครับพี่น้องครับคลิปนี้ก็ ขอจบลงส่ำนี้พี่น้องจะได้ก็ อ่าจะได้ก็ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์เนาะพี่น้องเนาะกดติดตามช่องให้เด้อพี่น้องเพื่อ อ่ามีกำลังใจในการเฮ็ดคลิปพี่น้องที่สำคัญก็ฝากเบิ่งโฆษณาซอยเด้อครับพี่น้องครับ สำหรับคลิปนี้ประมาณนี้ครับพี่น้องพ้อกันคลิปหน้า สำบายดี